ชาวไร่อ้อยซัดรัฐบาลไม่มีความจริงใจรณรงค์ไม่เผาเยียวยาล่าช้าสัญญาจะจ่ายตันละ120 บาทแต่กลับเบี้ยวไม่ยอมจ่ายหนังสือยื่นแล้วยื่นอีก2 ปีแล้วที่รอคอย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับชาวไร่อ้อยนะครับไม่พอใจกับทางรัฐบาลนะครับที่ไม่มีความจริงใจในการแก้ไขฝุ่นปัญหา PM 2.5 นะครับรณรงค์ให้เกษตรกรตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่นปัญหา PM 2.5 สัญญาจะจ่ายนะครับตันละ120 บาทแต่กลับล่าช้านะครับไม่ยอมจ่ายซึ่งในกรณีนี้นะครับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับได้ยื่นหนังสือนะครับถึงรัฐบาลนะครับผ่านผู้ว่าเพื่อขอความเห็นใจชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวแทนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทางจังหวัดบุรีรัมย์มากกว่า100 คนนะครับนำโดยนายดอนนะครับศรีโสภานายกสมาคมชาวไร่อ้อยบุรีรัมย์เดินทางไปยื่นหนังสือนะครับถึงรัฐบาลผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อต้องการนะครับให้ทางรัฐบาลนำข้อร้องเรียนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับเข้าทางครม.เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกรณีที่ทางรัฐบาลนะครับพยายามเพิกเฉยนะครับการจ่ายเงินชดเชยไม่เผาอ้อยนะครับตันละ120 บาทนั่นเองครับ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับและในส่วนของอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นตัวแทนนะครับเข้ารับหนังสือกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนนั่นเองครับทางด้านนายดอนศรีโสภานะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวว่านะครับในอดีตนะครับเกษตรกรมักจะเผาอ้อยก่อนตัดนะครับเพราะจะตัดได้ง่ายซึ่งในส่วนของแรงงานนะครับต้องการการเผาต่างจากการตัดอ้อยสดนะครับที่ยุ่งยากนะครับและล่าช้าทำให้แรงงานนะครับไม่อยากเข้ามารับจ้างนั่นเองครับ แต่หลังจากที่ทางรัฐบาลยุคก่อนหน้านี้นะครับได้มีการรณรงค์ในเรื่องของการเผานะครับให้เกษตรกรลดการเผาอ้อยลงนะครับให้หันมาตัดอ้อยสดแทนกรณีนี้นะครับกล่าวเป็นเรื่องที่พูดง่ายนะครับแต่ทำได้ยากมากโดยเฉพาะรถเกี่ยวนะครับซึ่งเป็นเครื่องจักรสำคัญนะครับในการตัดอ้อยสดซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับคันละประมาณ10 ล้านบาทนั่นเองครับ แต่ทางสมาคมชาวไร่อ้อยนะครับได้พยายามรณรงค์นะครับมาอย่างต่อเนื่องถึงขั้นยื่นเรื่องนะครับขอเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลนะครับซึ่งได้มีการตกลงจ่ายให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อเป็นการช่วยเหลือนะครับและการเยียวยาที่ต้นทุนนะครับสูงกว่าตันละ120 บาทนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับได้รับเงินติดต่อกันมา4ปีนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับรัฐบาลพยายามนิ่งเฉยนะครับไม่สนใจซึ่งทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับก็ต้องออกมาเรียกร้องทุกครั้งนะครับทั้งที่เกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับมีความตั้งใจที่จะทำตามนโยบายจนมีสถิติใหม่ล่าสุดนะครับของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับคือมีอ้อยเผาเข้าโรงงานนะครับเพียง 2.5% เท่านั้นนะครับซึ่งในจำนวนนี้นะครับก็คือเกิดจากอุบัติเหตุนะครับทั้งสิ้นนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับจึงอยากจะฝากถามไปถึงทางรัฐบาลนะครับหรือทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับให้เห็นใจพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะครับที่ได้ทำตามนโยบายของทางภาครัฐนะครับที่ต้องการเห็นอากาศบริสุทธิ์ทางด้านนายดอนนะครับได้กล่าวว่าตอนนี้ทางเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยกว่า 8,400 ครัวเรือนนะครับเนื้อที่ปลูกอ้อยประมาณ 220,000 ไร่นะครับต่างรอคอยนะครับความหวังนะครับจากเงินเยียวยาของทางภาครัฐบาลนะครับอยากจะขอความชัดเจนจากทางภาครัฐบาลนะครับและอยากให้นำเรื่องนี้นะครับเข้าครม.โดยเร็วนั่นเองนะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของทางรัฐบาลนะครับที่ต้องการแก้ไขฝุ่นปัญหา PM 2.5 แล้วเยียวยาให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับณตอนนี้นะครับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับอยากจะรู้ว่าในส่วนของเงินเยียวยานะครับหรือเงินช่วยเหลือไร่ละ120 บาทนั้นนะครับจะได้รับถึงมือชาวไร่อ้อยกี่โมงโดยเฉพาะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่เคยรับปากกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยไว้ว่าจะช่วยเหลือนะครับเกษตรกรในปีการผลิต 2566/67 นะครับและปีการผลิต 2567/68 นั้นยังเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ยังคอยนะครับให้ทางรัฐบาลนะครับช่วยเหลือและเยียวยาในส่วนของเงินตรงนี้นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ